กดต่อๆให้ด้วยนะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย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 นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เขาต้องสิ่งที่เขาต้องการอยากบอกคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้นะคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีเลยจ้า สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศนะ ที่ชอบหรือรักการดูดวงดูแรนดอมนะ พีอากาศเนาะ <laughs> เข้ามาแล้วนะ เป็นคลิปวิดีโอพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุดในตอนนี้ ความเหงาเกี่ยวกับด้านเรื่องความรักนะ ไพ่ใบนี้จั่วลงมาก็คือหล่นลงมาใช่ไหม <laughs> หรืออาจารย์หยิบหมอหยิบนะคะ ก็คือเป็นไพ่แห่งความรัก เป็นการรอคอย พบเจอ หรือต้องการอธิบายบางคำพูดที่คนคนนี้เขาอยากจะอธิบายหรือเขาอยากจะเจรจาหรืออยากจะพูดให้เข้าใจ แต่ตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้มีความกล้าหรือไม่ได้มีความที่มันเป็นภาวะการเป็นผู้นำ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในสิ่งที่เขากำลังที่จะสื่อสารให้คุณไปเนี่ย เขากับคุณเนี่ยต้องเป็นคนที่เคยคอนแทคกัน เคยเจอกัน เคยพูดคุย เคยเจรจา เคยเข้าหากันอ่ะ อืม มี มีอะไรที่มันเหมือน เหมือน เหมือนคอนแทคกันอยู่หรือมี มีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบอยากที่จะเปิดเผยภายในใจหรือสิ่งที่ทั้งคุณและเขาต้องการที่จะคุยกันหรือดีลกันนะคะ ซึ่งมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจกัน หรือเป็นคนที่ทำให้คุณร้องไห้เสียใจก็ได้ ไม่ได้อยู่ใกล้คุณหรอกนะ คุณกับเขาน่ะอยู่คนละที่เห็นไหมคะ พระจันทร์เสี้ยวเป็นพระจันทร์หม่นหมองใจ แล้วก็มีถ้วยเลี้ยงอยู่เลย มันไม่ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกตัดจบความสัมพันธ์หรือคุณตัดจบความสัมพันธ์กับเขา แต่มันเป็นฟีลที่มันเป็นเหมือนแบบทั้งเขาและคุณน่ะ ก็มีอะไรที่มันเหมือนคล้ายๆกัน หรือมีอะไรที่เหมือนคอยที่จะ อ่า พ่อแง่แม่งอน หรือไม่พูดไม่เจรจาอะไรกันเลยนะคะ เป็นไพ่ใบนี้นะ ขยายความไพ่ใบเนี่ยเห็นไหมคะ เหนื่อยท้อแท้ใจ กังวลใจ อยากที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ เป็นดาบที่มันรัดตัวแล้ว เป็นไพ่อารมณ์ขึ้นน่ะ ธาตุลมนะ คนคนนี้จะเป็นธาตุลมที่เหมือนแบบพูดฉุนเฉียวโมโหง่าย ขี้หงุดหงิดและขี้ฟอร์มเยอะ อีโก้เยอะ ไม่ยอม ไม่ง้อใครนะคะ คนคนนี้นะ ถ้าไม่จนตัวจริงๆจะไม่ง้อ เออ จะไม่พูดหรือไม่อธิบาย ในความรู้สึกที่ตัวเองอะต้องการหรืออยากจะพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับทราบ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เมื่อมุมที่มันเป็นสะท้อนหรือมันเป็นมุมพลังงานลบมันเป็นแบบเนี้ย คุณตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้อยากที่จะคอนแทคกับเขาหรืออยากที่จะพูดคุยกับเขา คุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายเหนื่อย แล้วก็ไม่ได้อยากเจออะไรมาก เพราะว่าตอนนี้คุณรู้สึกเบาตัวสบาย ไม่ต้องคิดเครียด แต่กลับกลายเป็นเขานะคะ ที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดใช่ไหม เออ ที่จะตึงเครียดที่จะเหมือนแบบ เก็บซ่อนอารมณ์ในความรู้สึก สิ่งที่จะบอกคืออารมณ์ในความรู้สึก มีความกดดันกับตัวเอง หรือสิ่งต่างๆที่มัน ที่ตัวเขาเองก็เรียนรู้ แต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่ใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามากนักนะคะ มันเลยทำให้ความรักและความผูกพันระหว่างตัวคุณกับเขาอะค่อนข้างที่จะเหนื่อย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเหนื่อย แล้วมันมีความท้อใจ มีพลังงานบางพลังงานที่ทำให้ ตัวคุณและตัวเขาอะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เหมือนมีมีใจถอดอะโดยเฉพาะตัวคุณอะในระยะเวลาที่ผ่านมาคุณกับเขาคบกันแบบไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้ให้ใครรู้ หรือรู้กันเพียงแค่สองคน เวลามีปัญหาก็จะแก้เพียงแค่สองคนแค่นั้นประมาณนี้ และอยู่แดนไกลด้วย ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นในเชิงแบบยังไม่ชัดเจนอะอืม แต่ความแต่ความรู้สึกและความความสำคัญในใจหรือ สิ่งที่ สิ่งที่มีอยู่ในใจเขาเนี่ยมันมีเยอะนะ แต่เขาไม่เขา จะบอกว่าเขาน่ะไม่ได้มีความกล้าหรือไม่ได้มีความที่มันเป็นเหมือนภาวะการเป็นผู้นำที่จะนำใครได้ หรือจะ ทำให้ใครมารักมาชอบเขาได้อะไรประมาณเนี้ย เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างต้องรู้ว่าตัวเขาอะ ไม่ค่อยได้จะ control น่ะ สิ่งที่มันเป็น บางสิ่งบางอย่างเขาเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกไว้เออ เอาแต่ใจใช่ ก็น่ารักแต่เอาแต่ใจนั่นแหละค่ะ มันก็เป็นมันก็เป็นบริบทของเขาแหละค่ะเอาแต่ใจอยากให้คุณเอาใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พูดถึงความรู้สึก นะคะที่มันอยู่ในเบื้องลึกในจิตใจ แล้วก็ชอบให้คุณแบบเนี่ย Chariot เกิดขึ้นแหละไม่ใช่ไม่สนใจสนใจอยากให้คุณเหมือนแบบ จริงๆอะ เรียกร้องความสนใจนะคนเนี้ยนะอยากให้คุณสนใจอยากให้คุณเข้าใจอยากให้คุณเอาใจไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคืออยากให้ คุณมองเขาเป็น number one ถึงแม้ตัวเขาอะจะไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้สังเกตว่าคุณต้องการอะไร เพราะมันเป็นเขาเป็นคนที่เหมือนแบบ เข้าถึงยาก เข้าถึงบริบทของความรักค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีอะไรเก็บซ่อนภายในใจค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะในบางมุมบางอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นณปัจจุบันเนี้ย มันก็เลยให้ทำให้รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขา มันมีบางมุมที่สะท้อน บางมุมที่มันเกิดกับตัวเขามากๆเลย อ่า ใจความและความรู้สึกหรือพลังงานต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเนี่ย มันเหมือนแบบอยากจะเรียกร้องความสนใจจากคุณ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าก็ทำกับคุณไว้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกัน คุณน่ะ คุณน่ะบางทีคุณก็มีฟีลมันเบื่อๆเหมือนกัน แต่มุมน่ารัก ไอ้มุมน่ารักมันก็มีแหละ แหม เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นมุมแบบ เอ้ย เอาแต่ใจตัวเองโพดร้ายเด้ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ <laughs> เออ ตัวคุณก็คือตัวคุณค่อนข้างเป็น มันมีความปล่อยวางนะคะ แล้วก็วางเฉยอยู่ตรงนั้น อืม เฉยเลยอยู่ตรงนั้น คุณน่ะไม่ได้อะไรมากหรอก คุณก็เหมือนอยากให้เขาว่าคิดอะไรได้ ก็โตแล้วอะ อย่าใช้นิสัยความเป็นเด็กมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีใครมานั่งเอาอกเอาใจ เหมือนกับที่คุณเป็นอะไรแบบเนี้ย คุณน่ะเอาใจเขา แต่คุณจะไม่ล่วงล้ำก้าวล่วงหรือไปยุ่งวุ่นวายกับ อ่า ความเป็นส่วนตัวของเขา เพราะคุณก็ไม่ได้ชอบให้ใครมาเป็นส่วนตัว แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณน่ะ ในตอนเนี้ยมันเหมือนแบบมันมี มันเป็นการอึดอั้น อึดอัดตันใจ อึดอั้นตันใจใช่ไหมคะ อึดอัดตันใจ อึดอั้นตันใจ แล้วก็อยากจะพูด อยากจะเคลียร์ในสิ่งที่ตัวเขาเองบางทีเขาไม่น่ารักอะกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่น่ารักมากๆ ไม่โอเคเอามากๆ ไม่รู้สึก enjoy หรือไม่รู้สึกสนุกสนานเลยเอามากๆ เพราะว่ามันมีบางช่วงและมันมีบางตอนบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาน่ะไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ ก็เขาก็ ก็รู้ดีแหละค่ะว่าตัวเขาน่ะเป็นเช่นไรหรือเป็นอย่างไร เพราะว่าเขาเองก็เหมือน ค่อยๆค่ะ ค่อยๆมีความพยายาม มีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ตัวคุณเองไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด แต่คุณแค่เหนื่อยมาก บางทีมันก็มีฟีลเหนื่อยเนาะ ถ้าจะง้อคนเดิมๆกับนิสัยเดิมๆมันก็เหนื่อย อยากให้เขาตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความรักบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณน่ะเป็นคนที่ปล่อยวางและวางเฉย แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นผู้ใหญ่ โอ้ มีความเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย พอเขาได้อยู่กับคุณหรือเขาได้ ได้ ได้รู้สึกว่าตัวเขาอะอ้อนคุณได้อะไรก็จะเอาใหญ่เลย <laughs> อะไรแบบเนี้ย นี่ นี่คือนิสัยส่วนตัวของเขาหรือเป็น หรือเป็นตัวเขาเองนะคะ คือเขาน่ะมัน มันเหมือนเป็นมุมที่มันเป็นเหมือนแบบ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นผู้ใหญ่ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นเด็ก อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ ใจตัวเองนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมาก แล้วก็ เหมือนการเอาแต่ใจตัวเองของเขาอะมันก็ยังมีจุดศูนย์กลางของความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆเหมือนกันอยู่เหมือนกันเพราะว่า บางช่วงบางตอนหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวเขากับตัวคุณเนี่ยมันต้องใช้ หลายๆอย่างเข้าหากันหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้ความ ความรู้สึกหรือความรักที่มันเกิดขึ้น นะคะบอกแล้วว่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแต่คุณแค่อยากให้เขาตื่นรู้ทางด้านเรื่องความรักหรือโตมากกว่านี้เออสิ่งที่เขาอยากจะบอกมันก็จริงๆแหละ มันก็มีบางอย่างที่คุณพูดหรือสะท้อนให้เขาได้เห็นตัวตนอันแท้จริงของเขาหรือพูดตรงๆเพราะเอาจริงๆเขาก็ไม่เคย ได้ มีใครอะได้พูดแบบสิ่งแบบนี้กับเขาตรงๆเหมือนกัน นะคะก็จะมีแค่คุณนี่แหละที่มีความกล้าใช่ไหมแล้วก็พูดกับเขาบอกกับเขาไปว่าเออไม่ควรที่จะทำแบบนี้หรือควรที่จะทำแบบไหน อะไรยังไงเพราะว่า บางช่วงบางตอนหรือบางสิ่งบางอย่างอะมันก็ต้องใช้เวลาหรือมันก็ต้องใช้โอกาสเหมือนกันเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสะท้อนหรือมีบางหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ ทั้งตัวเขาและตัวคุณน่ะมันมันเหมือนแบบ ก็ คอยคอยที่จะสื่อสารเข้าหากันคอยที่จะอยู่ด้วยกันคอยที่จะเหมือนแบบอันนี้แหละก็ใจที่มันผูกพันนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันก็มีบางมุมที่บางทีมันเหนื่อยท้อแท้จิตใจอย่างที่บอกเนาะบางทีความเหนื่อยนะเราไม่ได้ไปไปนั่งบอกเขาว่าเราเออเฮ้ยฉันเหนื่อยนะกับการคบกับเธอฉันเหนื่อยนะกับการเฝ้าตามกับการที่เป็นคนนิสัยเอาแต่ใจของเธออะไรแบบเนี้ยด้วยการให้เกียรติด้วยการปลูกฝังอบรมเลี้ยงดูของคุณด้วยคุณไม่มานั่งพูดแบบนี้และก็ จะไม่ใช้อารมณ์กับเขา ซึ่งเขาก็จะเป็นคนขี้งี่เง่าขี้งอนเอาแต่ใจ เป็นตัวของตัวเอง แล้วความคิดตัวเองเป็นใหญ่มากกว่าคนอื่น ชอบคิดและตัดสินใจและวิเคราะห์ให้คนอื่น โดยที่บางทีตัวเองตัวตัวอะถ้าเป็นเหมือนกับตัวคุณเนี่ยคุณก็ไม่ได้คิดอะไร ตัวเขาจะคิดไปไกลละมีความนิ่งไม่เท่าคุณนะเอาง่ายๆ คุณมีความนิ่งแล้วเฝ้ามอง คุณรู้เหตุการณ์บางเหตุการณ์คุณค่อนข้างมีเซนส์นะว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์อะไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเขา ซึ่งมีวิธีการเตือนตรงๆก็แล้วอ้อมๆก็แล้ว ซึ่งมันไม่ได้ผลคนคนนี้ถ้า ไม่เจอเหตุการณ์กับตัวเองเขาจะไม่ยอมหรือ ไม่ไม่นิ่งเฉยอะไรเลย ถ้าเขาได้เจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเขาก็จะยอมนิ่งเฉย แล้วก็ตื่นรู้กับตัวเอง จริงๆเขาอ่อนโยนนะเอออ่อนโยนต้องการความรักอะมันก็เป็นคนอ่อนโยนแล้วก็เป็นคนที่มีปมด้อยทางด้านความรักอยู่แล้ว นะคะจะด้วยครอบครัวไม่ได้อบอุ่นหรือไม่ได้มีความรักที่ดีมาเป็นปมด้อยของตัวเองหรือพอมาเจอคุณก็อาจจะเหมือนแบบเฮ้ยใช้ เอาความเป็นอะไรอะความเอาแต่ใจสักนิดหน่อยให้คุณเรียกร้องความสนใจและให้คุณเห็นใจในตัวเขาคุณอะสนใจเขาอยู่แล้วแหละแล้วคุณก็เหมือนอยากให้เขาโตอยากให้เขาแบบเหมือนแบบรู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีคุณก็ไม่ได้มีเวลามานั่งดูแลเขามาเพราะคุณก็มี ธุรกิจการงานร้านค้าการงานของคุณอะไรเงี้ยบางคนเนี่ยที่เข้ามาดูทำงานเป็นกะนะคะไม่ได้ตรงกับเขาหรอกอยู่คนละซีกโลกกับเขาอะไรเงี้ยเขาอยู่ต่างชาติคุณอยู่ไทยแบบเนี้ยเออได้แต่บอกได้แต่เตือนแล้วก็คุณมีธรรมะ ปฏิบัติธรรมะอะไรแบบเนี้ยคุณก็จะตื่นรู้รู้ว่าความรักถ้ามันเป็นในรูปแบบแบบเนี้ยมันจะเหนื่อยนะคะเหนื่อยเจ้าของเองนั่นแหละค่ะไม่ได้เหนื่อยใครนั่นแหละค่ะ นะคะเหนื่อยกับตัวเองแล้วก็ถ้าเรียกร้องมากเกินไปมันก็จะเป็นความเหนื่อยท้อเมื่อยล้า ไม่ได้มีใครมานั่งเห็นใจนะถ้ายังเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาขอบคุณนะที่คุณได้ เออคุณเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบนิ่งใส่เขาทำให้เขาได้รู้ว่าเขาควรที่จะทำอะไรเขาควรที่จะทำในเรื่องแบบไหนเพราะเขารู้ว่า บางทีอะสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ถูกหรอกอะไรอะรู้ทั้งรู้ไม่ถูกยังทำ ก็เพราะมันเป็นอะไรเป็น Knight of Pentacles ใช่ไหมก็ต้องทำงานหัวเป็น น็อต ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะไรเงี้ยยอมคนอื่นแล้วไม่ยอมคุณนะเอาจริงๆคนเนี้ย ชอบมีอีโก้และมีกำแพงกับคุณมากๆชอบเถียง เวลาคุณพูดอะไรก็จะว่าคุณสั่งชอบมองคุณเป็นภาพลบตลอดนะคะที่ผ่านมาพอคุณไม่ได้สะกิดต่อมแบบคุณไม่ได้พูดคุณไม่ได้เตือนคุณไม่ได้บอกเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะคุยอยากที่จะดีลกับคุณมากๆอยากที่จะบอกความในใจหรือความรู้สึกที่มัน มันอยู่ตรงเนี้ยให้เรารับรู้หรือได้รับทราบฟังเพราะว่ามันมีพลังงานบางพลังงานหรือสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็รู้ด้วยคำพูดของคุณแหละ นะคะรู้ด้วยคำพูดของคุณรู้ด้วย รู้ด้วยความที่คุณเป็นคนนิ่งแล้วก็คุณก็เฉยใส่เขาเพราะว่าตุกคนคนนี้นะถ้า เอ่อถ้าคุณไม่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  ไม่นิ่งไม่เฉยใส่เขานะเขาก็จะไม่ไม่นี่หรอกเพราะเอาง่ายๆเป็นคน เอาแต่ใจ <laughs> เอาแต่ใจตนเองเนาะเออเอาแต่ใจตนเองงี่เง่าเอาแต่ใจอยากให้ง้ออะไรแบบเนี้ย วันนี้มันก็เป็นวันอีกวันหนึ่งแล้วตอนนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าโอ๊ย เหงาจังทำไมไม่ทักมาเลยทำไมไม่คุยด้วยทำไมไม่ทัก อยากคุยด้วยจังทำไมไม่คุยด้วยอะไรแบบเนี้ยส่องตลอดรูดปื๊ดรูดปื๊ดมือถือนั่งนิ่งอยู่เห็นไหมนั่งนิ่งหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ใครก็ไม่ใครคุยด้วยก็ไม่คุยอะไรประมาณเนี้ยอืมประมาณว่าเขาก็ไม่อยากที่จะคุยกับใครไม่อยากที่จะดีลกับใครละฉันไม่มีอารมณ์แล้วฉันไม่จอยแล้วฉันอยากจะ เหมือนตัวฉันไม่ ไม่อยากที่จะคุยด้วยละไม่อยากที่จะดีลด้วยละไม่อยากที่จะเหมือนแบบเออจะทำยังไงดีอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยคือตัวเขาตอนเนี้ยนะนั่งนิ่งส่องอยู่เอ้ยจะทำยังไงดีนะเพื่อที่จะเข้ามา พิชิตใจหรือเพื่อที่จะสืบ ว่าคุณเป็นยังไงในตอนนี้อะไรแบบเนี้ยอยากรู้อยากเห็น อยากรู้ อยากเห็น อยากรู้ว่าคุณทำอะไร อยากรู้ว่าคุณอยู่ยังไง เป็นยังไง อะไรแบบเนี้ย อืม เนี่ยคือตัวเขาอะค่ะ ที่อยากจะรู้ว่าตัวคุณเป็นยังไง ส่วนตัวคุณก็ชิล อ่ะ ส่องก็ส่องไป ฉันก็ไม่สน ก็ถ้าคุณอ่านแรนดอมนี้แล้วคุณดูแรนดอมเนี่ยคุณว่าดีแล้วแหละที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบ พูดยากนะคะ ขี้ดื้อเอาแต่ใจ รั้นนะคะ ถ้าไม่เจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็จะไม่ยอมคนอื่น มันก็เป็นส่วนดีแหละค่ะที่คุณเหมือนตัวคุณอะพยายามปรับให้เขาเป็นคนแบบอีกคนหนึ่ง เพราะว่าเอาจริงๆพื้นฐานของนิสัยใจคอเขาหรือเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายหรือแย่อะไรหรอกแต่ว่าเพียงแค่ติดนิสัยเอาแต่ใจตัวเองแค่นั้นแค่นั้นเอง เอาแต่ใจมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและอีโก้เยอะ <laughs> ใครได้มาดูแรนดอมนี่ก็เออใช่เลยค่ะหมอ หนูง้อเขาขี้เกียจง้อและปล่อยไปบ้างก็ดี อะไรแบบเนี้ย อืมนะคะ ใช่หรือไม่ น่ารัก แต่เขาเป็นคนน่ารักนะ เอาจริงๆเขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนน่ารักเนาะ เขาเป็นคนที่เหมือนแบบ ก็พร้อมอะ พร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ น่ารักสดใสนะ จริงๆ จริงๆเป็นคนอ่อนโยนนะ แต่แต่อ่อนแอ ชอบให้งอ ชอบความรัก ชอบเหมือนแบบ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเหมือนแมวอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เวลาในบทบาทของการทำงานเนี่ยแหมฟาดฟันกับคนที่ทำงานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือตัวเขานะคะ ตัวเขาที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้ เหมือนตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข พยายามที่จะดีดตัวเอง พยายามที่จะเหมือนแบบหาอะไรให้ตัวเองแบบ หุยฉันอยากจะเป็นอย่างนี้ ฉันอยากจะทำอย่างนี้ ฉันอยากจะเหมือน active ฉันอยากจะเหมือนแบบ อยากให้รู้ว่าฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ตัวคุณอะมันซึ่ง ซึ่งตัวเขาอะมันเร่งรีบมากกับการใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ตัวคุณไม่ได้เร่งรีบ อืม นะคะ ตัว ตัวคุณไม่ได้เร่งรีบ ตัวคุณเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่ เอาง่ายๆนะ ถึงเขาจะพูดแบบกระแทกคุณหรือพูดบอกเลิกคุณไม่ชอบคุณกี่ครั้งกี่รอบคุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะไปไหนจากเขา เพราะคุณรู้ว่าคนอย่างเขาเนี่ย <laughs> ก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีใครจะอยู่ด้วยหรือจะคุยด้วยนอกจากคุณ เพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่ง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็มีความเป็นอีโก้ กำแพงค่อนข้างสูงปีน มีความเป็น มีความเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขานะคะ แล้วก็ เดวิล <laughs> ต้องการ อยากอะ มี มีเดวิลเนาะ ต้องการอยากได้อยากมี อยากทำ อยากทดสอบ อยากทดลอง อยากรู้ อยากเห็น ถ้าคนคนนี้ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าเขาไม่ ไม่ได้เรียน ไม่ได้รู้ว่าตัวเขาเจอเหตุการณ์อะไร เขาก็จะไม่ ไม่พูดไม่บอกว่าเขาจะต้องหยุดอยู่แค่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณน่ะเป็นคนที่มีแต่ให้ เขาสัมผัสได้ว่าคุณน่ะมีแต่ให้ แล้วก็กลัวแล้วสิ กลัวคุณจะเหมือนแบบตอนนี้คุณบันเทิงมากเลยนะ คุณอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัวคุณ คุณเหมือนคุณใช้ชีวิต ให้มันคุ้มอะ กับในสิ่งที่มันผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตที่มันมีความสุขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณก็มัวแต่เฝ้าเขาเป็น จี พี เอส อะเนาะ ก็รักเขาอะ หนูรักเขาอะค่ะ หนูก็ต้องเฝ้าเขาอะค่ะ อาจารย์หมอ หนูก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน เพราะหนูก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ <laughs> ถูกต้องไหม ใช่ คุณเป็นคนแบบนี้แหละ แต่ว่าต้องเข้าใจว่า มันก็มีมุม มุมดีและมุมไม่ดี มุม มุม มุมดีของเขาก็คือเขาก็เป็นคนตรงๆเนาะ บางทีเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเหมือนทะเลาะเบาะแว้งกับคุณหรือ หรือเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยวิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือสิ่งต่างๆที่มันเป็น เขาก็ต้อง เขาก็ทำ ต้องทำใช่ไหม ให้มันเกิดขึ้นหรือ ให้มันมีความเรียบง่ายมาก มากยิ่งขึ้น หรืออะไรก็ตามที่มัน ที่เขาคิดว่ามัน มันทำให้เขามีความสุข เขาก็เอออยากจะทำให้มัน ให้มันราบรื่น ให้มันราบเรียบ ให้มัน ให้มันดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่ นี่คือไพ่ที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุดคือเขาเหนื่อยนะ เขาเหมือนแบบเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ตอนนี้เขาเหนื่อยมาก แล้วเขาก็คิดถึงคุณมาก เขาเหนื่อย เขาท้อใจมากๆ เขาต้องการอยากพบอยากเจออยากคุย อยากบอกความในใจที่บางทีเขาก็ไม่ได้พูด ไม่ได้บอกเนาะ บางทีไม่ได้พูด ไม่ได้บอกให้เข้าใจเนี่ย นั่งคิดอยู่คนเดียวว่าจะเอายังไงดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับไม่ถ้วนแล้ว แล้วก็วันๆก็นั่งคิดแต่ถึงเธออะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ คุณก็เป็นคน คุณน่ะไม่ได้เอาชนะอะไรหรอก คุณก็ใช้วิถีชีวิตของคุณอย่างปกติของ ของคุณนั่นแหละค่ะ แต่ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าบางทีอะ มันก็เหมือนแบบ มันไม่เหมือนกันเนาะ ห่อเหี่ยวอยู่แล้วเนี่ย เป็นไง เป็น เหมือนแบบ <laughs> ไม่มีความสุข เออ มันไม่มีความสุขก็ตัวเขา มันเหมือนเขาก็ทำตัวเองอะ มันไม่ได้เกิดจากตัวคุณที่คุณทำ ทำตัวเองทั้งนั้นนะคะ ทำตัวเองเอาแต่ใจ ทำตัวเองอะไรแบบนี้ มันต่างกันบอกแล้วว่าวิถีชีวิต คุณเป็นคน คุณเป็นเหมือนคิงอะ เป็นคนที่ อบอุ่น เขาก็อยากอยู่ใกล้ดิ อบอุ่นเนาะ พูดจาดี พื้นฐานของความเป็นอยู่พูดจาดี Wheel of Fortune เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้ว เออ อยากที่จะมีคุณอะอยู่เคียงข้างตรงนี้ อยากที่จะ อยู่ตรงนั้นนะ มันต้องมีคุณนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากแบบ เออ ที่จะให้ใครเข้ามาใน safe zone ของตัวเองแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะคือพลังงาน ที่อยากจะบอก แล้วก็สิ่งที่อยากบอกคืออยากได้คุณกลับคืนมา อยากมาง้อคุณ อยากให้คุณเข้าใจและเห็นใจเขา เพราะเขาก็ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดี เอ่อ The World นะครับ ติดประกบเนี่ยคือไพ่สามใบเนี่ยคือ The World ก็คือความคิดถึงมาก ต้องการที่อยากจะคุยอยากจะเจอ พลังงานนี้เป็นของคุณและเขานะคะ ตอนนี้นะถ้ามีวีซ่าหรือมีรถอะไรแบบนี้หรือถ้ามันสามารถมาเมืองไทยได้ หรือสามารถมาหาคุณได้ตอนนี้จะรีบมาเลย ถ้ามาเนี่ยเขาจะเซอร์ไพรส์คุณมากๆ เขาจะขอโทษแล้วจะอยากกอดคุณอยาก ให้ความรักความอบอุ่นกับคุณอะเหมือนที่เขาก็ไม่ได้เคยได้ให้เลยอะเนาะ พลังงานนี้เป็นของคุณและเขานะคะ ใช้วิจารณญาณจ้ะนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุดในตอนนี้คือความรักที่เขาไม่เคยพูด ไม่เคยเจรจาออกไปหรือไม่เคยพูดให้คุณได้ฟัง เขาอยากตอบแทน หรืออยากบอกความในใจของเขาให้คุณได้รับรู้ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะ เลิฟยูค่ะ